เอา เมย์
ป๊า
โอ้โอ้โอ้ เมย์
ป๊า เมย์คิดถึงป๊าจังเลย เมย์คิดถึงป๊าที่สุดเลย นี่ไม่ใช่ความฝันใช่ไหมคะ นี่คือความจริงใช่ไหม
อะไรเมย์ ทำไมพูดแปลกๆอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ โอ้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  เดี๋ยว นี่ ไม่ต้องกลัวอะไรนะ ป๊าอยู่นี่แล้ว แล้วทีนี้จะบอกป๊าได้หรือยัง ว่าตกลงมันเกิดอะไรขึ้น
เมย์ไม่รู้จะพูดยังไงดีอะ ไม่รู้ว่าพูดไปแล้ว ป๊าจะเชื่อเมย์หรือเปล่า มันยาวมาก
ป้าครับ
พี่ไม้
อะไรอีกอะเมย์ มองหน้าพี่แบบนี้หมายความว่าไง พี่ไปทำอะไรให้ไม่พอใจอีกอะ
ถ้าคุณอยากให้ผมไปช่วยจับเงินเข้าคุกอะ ผมจะทำ
ป๊า เมย์มีเรื่องสำคัญจะคุยกับป๊า
ทนายรอคุยกับป้าอยู่นะครับ ส่วนเรื่องไร้สาระของยายเมย์ผมว่าเอาไว้ที่หลังน่าจะดีกว่านะครับ
มันไม่ใช่เรื่องไร้สาระนะพี่ไม้นี่มันเรื่องสำคัญแล้วก็เรื่องเร่งด่วนด้วย ป๊าคุยกับเมย์ก่อนนะ
เมย์ พอดีป้านัดทนายเอาไว้แล้ว เมย์ค่อยคุยกับป้าทีหลังนะ
นัดทนายเหรอ คุยเรื่องอะไรเหรอคะ
ไม่มีอะไร ไว้เราค่อยคุยกัน
ป๊า
ทุกนาทียังคง หมุน ไป ภาพเดิมๆยังวน ย้อนมา เหมือนรายการสิ้นสุด ต้องทนทรมานอีกนานจนถึงเมื่อไร จะหลุด